สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่เป็นประเด็นแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจนะครับเราจะนำมาพูดคุยแล้วก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่านช่อง OMK Podcast นะครับ และคลิปนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่าก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องมาจากรายการ Street Woman Fighter นะครับที่เพิ่งจบไปแล้วก็เป็นรายการที่มีกระแสมากๆในเกาหลีเลยนะครับจนตอนนี้เนี่ย มีรายการลูกออกมาแล้วนะครับถือได้ว่าเป็นรายการที่ ยกมาจากรายการ Street Woman Fighter นะครับนั่นก็คือรายการ Street Dance Girls Fighter นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทางรายการเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวนะครับ8ทีมมาสเตอร์ จากรายการนี้มาแล้วนะครับหลังจากที่ได้ปิดการรับสมัครออดิชั่นผู้เข้าแข่งขันไปนะครับ รายการ Street Dance Girl Fighter นะครับเป็นรายการ Spin-off จากรายการ Street Woman Fighter ที่จะเป็นการแข่งขันของเหล่านักเต้นวัยรุ่นที่เป็นผู้หญิงนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ย มารวมตัวกันในรายการนี้ตอนนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวมาสเตอร์ทั้ง8ทีมแล้วนะครับโดยมาสเตอร์นะครับก็จะเป็นผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Street Woman Fighter นั่นเองนะครับที่จะเข้ามารับหน้าที่เป็นมาสเตอร์ในรายการนี้นะครับโดยจะเป็นทั้งคนที่ตัดสินนะครับการแข่งขันแล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำกับเหล่าผู้เข้าแข่งขันที่จะเข้ามาแข่งขันในรายการนี้กันนั่นเองนะครับโดยทั้ง8ทีมเนี่ยก็จะมีสมาชิกที่มาทำหน้าที่มาสเตอร์ดังนี้นะครับทุกคนทีมที่1เลยนั่นก็คือ YGX นะครับ YGX ก็จะมีสมาชิกที่จะมาเป็นมาสเตอร์นั่นก็คือ จีโฮ ลีจอง แล้วก็ยอจินนะครับจากทีม YGX นั่นเองทีมมาสเตอร์คนต่อไปนะครับนั่นก็คือ LACHICA นั่นเองนะครับก็จะมีรีอัน gabee แล้วก็พีนัทนะครับที่จะมาทำหน้าที่มาสเตอร์นะครับทีมต่อไปก็คือทีม want นั่นเองนะครับทุกคนโดยทีม want เนี่ยจะมีมากัน2คนนะครับนั่นก็คือโยจินแล้วก็โมอาน่านั่นเองนะครับทีมต่อไปก็คือ WayV นะครับสมาชิกจาก WayV ที่จะมาเป็นมาสเตอร์เนี่ยก็จะมีฮันโช โนเจแล้วก็ดอลล่านะครับทีมต่อไปก็คือ cocanbutter นั่นเองนะครับ cocanbutter เนี่ยก็จะมีสมาชิกที่จะมาเป็นมาสเตอร์ด้วยกันทั้งหมด3คนนะครับก็คือจีซอนริเฮแล้วก็กาก้านะครับอีกหนึ่งทีมนะครับที่เป็นตัวเต็งของรายการตอนนั้นเลยนั่นก็คือ Proudmon นั่นเองนะครับ Proudmon ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด3คนที่จะมาเป็นมาสเตอร์ในรายการนี้นะครับนั่นก็คือคาเม อาจารย์โมนิก้า แล้วก็ลิปเจนั่นเองนะครับ อีกทีมหนึ่งนั่นก็คือ holy bang นะครับ ทีมที่ชนะในรายการ Street Woman Fighter ไปนะครับ เป็นผู้ชนะในรายการนี้จากซีซั่นที่ 1 นะครับ สมาชิกจากทีม holy bang ที่จะมาเป็นมาสเตอร์นะครับ นั่นก็คือเจน ทาโร่ แล้วก็ฮันนี่เจ แม่ผึ้งของเรานั่นเองนะครับ อีกทีมหนึ่งที่เป็นกระแสมากๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเชียร์มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือทีม hook โดยทีม hook เนี่ยก็ส่งสมาชิกออกมาเป็นมาสเตอร์ทั้งหมด 3 คนเช่นกันนะครับ นั่นก็คือโอ๊ต ไอกิ แล้วก็เรเจียนนะครับทุกคน ทั้งนี้นะครับทางรายการ ก็ได้มีการเปิดตัว ทั้ง 8 ทีมนะครับ แล้วก็ สมาชิกแต่ละทีมที่มาเป็นมาสเตอร์ในรายการนี้นะครับสำหรับรายการ Street Dance Girl Fighter นะครับ ก็จะออกอากาศเนี่ยในอีกไม่กี่สัปดาห์ที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับทุกคน ใครที่อยากรับชมแล้วก็อยากดูรายการนี้เนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับ ออกอากาศผ่านทางช่องวิวนะครับทุกคน แล้วก็ซับไทยเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ช่องวิวกันเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Street Woman Fighter ทั้ง 8 ทีมนะครับ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการทัวร์คอนเสิร์ตการแสดงของพวกเธอแล้วนะครับใน 6 เมือง แต่ว่าก็ดูได้แค่ในเกาหลีนะครับ เพราะว่า Street Woman Fighter เนี่ยจะทัวร์แค่ในเกาหลีนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มทัวร์จากโซลตามมาด้วยปูซาน กวางจู แทกู ชังวอน แล้วก็ซงโดนะครับ จะมีการจัดการแสดงขึ้นแบบต่อเนื่องทุกสัปดาห์ไปจนถึงวันคริสต์มาสเลย ก็ถือว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษนะครับ จากทาง Street Woman Fighter นะครับ ที่มอบให้กับแฟนรายการ เพราะว่ากระแสของรายการเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ จุดกระแสของนักเต้นหญิงในเกาหลีเนี่ยให้กับหลายๆคนที่ได้ดูรายการนี้เนี่ยได้รับรู้แล้วก็ได้เข้าใจถึงความยากความลำบากแล้วก็หน้าที่การงานของเหล่าแดนเซอร์นะครับ ถือว่าเป็นรายการที่ดีมากๆอีกรายการหนึ่งเลยสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของนักเต้นหลายๆคนในรายการนี้เนี่ยก็มารอให้กำลังใจกันนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีงานแสดงอะไรออกมาบ้างหลังจากนี้นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่กำลังรอรายการลูกเป็นรายการลูกสาวของ Street Woman Fighter นะครับ นั่นก็คือ Street Dance Girl Fighter ก็รอติดตามกันได้นะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรมา อัปเดตเนี่ยเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่านทางช่องOMK Podcast กันอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้ง2รายการนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องOMKของเราด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ